การดูจิตเป็นทางลัดให้หลุดพ้นนั้นมีไหม ถ้ามีต้องทำอย่างไรครับ
คำว่าดูจิตแล้วหลุดพ้นเนี่ยมันไม่มีในสารบบนะ การว่าดูจิตหรือดูกายหรือแล้วหลุดพ้นเนี่ยมันไม่มีในระบบ การปฏิบัตินี้เลยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน แต่คำว่าหลุดพ้นเนี่ยมันจะมีได้เนี่ยเมื่อมีกระบวนการของการปฏิบัติ ที่จะทำให้เข้าถึงการเห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ประการ ให้สำเร็จขึ้นมาได้ ในการเห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ประการที่แท้จริงเนี่ย มันจะจะมีขึ้นได้ด้วยข้อของการ เจริญวิปัสสนา นี่คำว่าเจริญวิปัสสนาแล้ว เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ได้เนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องให้เกิดการตามศึกษาจนกว่าจะรู้แจ้งกาย รู้แจ้งเวทนารู้แจ้งจิตรู้แจ้งธรรม คำว่ารู้แจ้งมันหมายถึงเกิด ความรู้ที่ยังไม่เคยรู้ เกิดความรู้เรื่องกายในทุกแง่มุมจนสิ้นสงสัยต่อกาย เกิดความรู้เรื่องเวทนาจนสิ้นสงสัยเวทนา เกิดความรู้เรื่องจิตจนสิ้นสงสัยเรื่องจิตเนี่ยเกิดความรู้ในหมวดธรรมจนสิ้นสงสัย สิ้นสิ่งที่ต้องศึกษาต่อหมวดธรรมเนี่ย การสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นเนี่ยด้วยการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่ดูจิตเฉยๆหรือดูกายเฉยๆมันเป็นเรื่องของกระบวนการปฏิบัติเพื่อสร้างความรู้แจ้งให้เกิด ความรู้แจ้งที่เกิดเขาเรียกความรู้ระดับญาณทัศนะ ญาณทัศนะในนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของการเจริญสมถะและเจริญวิปัสสนา โดยข้อสรุปย่อหรือการเจริญวิปัสสนาที่แท้จริงจะทำสำเร็จได้เนี่ยสมาธิต้องดี เป็นฐาน เนี่ยเพื่อทำให้พลังของการเจริญวิปัสสนามันทำได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยคนนั้นก็เลยต้องไปฝึกสมาธิโดยหากรรมฐานสักกองหนึ่ง ไปเจริญสมาธิให้ได้สมาธิแท้จริงขึ้นมา และใน รายละเอียดว่าคนจะทำสมาธิให้ถึงความเป็นฌานได้ดีเนี่ย ที่สุดคนนั้นก็ต้องมีจิตที่สะอาดดีก็ต้องถอยหลังมา กระทำเรื่องศีลและสิกขาให้สมบูรณ์ด้วยไม่งั้นสมาธิก็ทำไม่ได้ที่สุดก็ต้องกลับมาทำทั้ง อบรมศีลให้ดีอบรมสมาธิให้ดีแล้วก็ต้องไปเจริญเรื่องวิปัสสนาอีก พอมีคำว่าวิปัสสนามันก็ต้องไปไปถึงกระบวนการของการศึกษาต่อกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งรายละเอียดตรงนี้มันใช้คำว่าแค่ดูจิตแล้วหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลย มันเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติที่จะทำการศึกษาให้รู้แจ้งแทงตลอด ต่อกายเวทนาจิตธรรม ด้วยกระบวนการที่อาศัยทั้งศีลอาศัยทั้งสมาธิ อาศัยทั้งพลังการทำความเข้าใจต่อกายเวทนาจิตธรรมอย่างชาญฉลาด จนเข้าถึงความรู้แจ้ง นะความรู้แจ้ง ความรู้แจ้งเนี่ยเขาเรียกความรู้ตัวนี้ว่าญาณทัศนะที่ทำให้สิ้นความสงสัยโดยแท้จริงให้ปรากฏให้เกิดขึ้น นั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย แค่นั่งดูจิตนั่งดู ดูกายเนี่ยมันมันต้องดูว่าดูยังไงอ่ะ ถ้าดูเฉยๆคำว่าดูจิตเนี่ยมองเข้าไปข้างในก็เจอแค่ความรู้สึกอ่ะ ดูจิตมันก็เห็นจิตอ่ะเห็นจิตมันจะเห็นอะไรได้บ้างคำว่าเห็นจิตอ่ะเห็นความรู้สึก นะเห็นความรู้สึก หรือคนเราจะรู้ได้ก็จะรู้ต่อจิตก็คือรู้ว่ารู้สึกอะไร รู้ว่าคิดอะไร รู้ว่ากระแสเป็นยังไง นี่คือเห็นจิตจิตที่จะเห็นได้มันมีมีไม่กี่มิติ ที่แสดงตัวให้เห็นแสดงตัวเป็นความรู้สึกแสดงตัวเป็นความคิดแสดงตัวเป็นความไม่คิดแสดงตัวเป็นอยู่ไม่กี่ประเภทเนี่ย รู้แล้วยังไงต่อรู้จิตคิดรู้จิตรู้สึก รู้เห็นความคิดมันเกิดคิดมันดับรู้สึกเกิดรู้สึกดับแล้วมันไปไหนต่อจริงๆมัน รายละเอียดจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ดูจิตนะ แต่ท่านศึกษาเพื่อให้เกิดความรู้เรื่องจิต เขาดูจิตเนี่ยไม่ได้ดูเฉยๆเขาดูเพื่อให้เห็นหน้าตาของจิต ในทุกแง่มุม นะแล้วต่อมาศึกษาจิตพอพระเจ้าจะศึกษาจิตเนี่ยท่านศึกษาเชิงละเอียดเลยโดยมีมุ่งหมายคืออยากรู้ให้ได้ว่าจิตคืออะไรนี่คือหมวดจิตตานุปัสสนาเนี่ยพระเจ้าต้องเอาจิตมาซอยแยกนะด้วยปัญญาเลยแยกจิตออกมาเป็นสี่หน้าตาก่อนออกมาเป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ได้สี่หน้าตาแล้วพระเจ้าอยากรู้เรื่องจิตซอยทีแรกเนี่ยแยกได้เป็นสี่หน้าตาแล้ว เอาเวทนามามองต่อเจาะลึกไปที่เวทนา อย่างเดียวก่อนเวทนาเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งอาการของจิตอยู่เนี่ยที่เป็นความรู้สึกของจิตเนี่ยเวทนาเหล่านี้ ทั้งหยาบปราณีตละเอียดทั้งใกล้ไกลภายในภายนอกมีกี่ประเภท จนสรุปจากการเห็นเวทนาย้อนนึกหน้าตาเวทนาทั้งอย่างหยาบปราณีตละเอียดทั้งที่เกิดจากภายในภายนอกเนี่ยได้สามประเภทเท่านั้นคือจำพวกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ พอมองเห็นอย่างนี้แล้วเจาะต่อไปอีกว่าเวทนาทั้งหยาบประณีตละเอียดเนี่ย ต้นตอของเวทนาเกิดจากอะไร คืออยากจะรู้เรื่องเวทนา จนสาวที่มาจนเห็นได้ว่าเวทนาเนี่ยต้นตอทุกชนิดของเวทนาทุกชนิด มีได้เพราะมีผัสสะ นี่คือการมองหาเพื่อหาข้อมูลเรื่องเวทนา แล้วมองต่อเวทนาทั้งหลายเนี่ยถ้าจะดับสนิทได้สนิทจริงๆจะดับเพราะอะไร จนเจอต้นตอถ้าจะดับสนิทก็คือถ้าไม่มีผัสสะเวทนาจะดับสนิทก่อตัวไม่ได้ แล้วมองการทำงานด้วยเวทนาทั้งหยาบประณีตละเอียดทำงานยังไง ก็พบว่ามันทำงานด้วยลักษณะคือตัวใหม่เกิดขึ้นตัวเก่าจะดับไปตัวใหม่เกิดตัวเก่าดับอยู่อย่างเงี้ย นี่คือการกำลังทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตที่ทำหน้าที่เป็นเวทนาตัวแรกก่อน แล้วพอจะทำความเข้าใจเวทนาเนี่ยก็ต้องมองหาว่าธรรมชาติเวทนาเป็นยังไงเวทนามีกี่ประเภทต้นตอเกิดจากอะไรดับไปยังไง พอเข้าใจเวทนาทุกแง่มุมจนสิ้นสงสัยเวทนาแล้วเนี่ย ก็เข้าใจจิตแค่เพียงอาการเดียวคืออาการที่เป็นเวทนา ยังรู้แจ้งจิตไม่ครบก็ยังเรียกว่ายังไม่รู้แจ้งจิต พระองค์เลยต้องศึกษาสัญญาต่อ รู้แจ้งสัญญาทุกแง่มุมไปศึกษาสังขารต่อ รู้แจ้งสังขารทุกแง่มุมไปศึกษาวิญญาณต่อ ศึกษาสาวถึงต้นตอการทำงานธรรมชาติจุดที่ดับลง ศึกษาในทุกแง่มุมของอาของจิตที่ทำหน้าที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อย่างนี้ใช่ดูเฉยๆไหมเนี่ย ไม่ใช่ดูเฉยๆละแต่เป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องจิตตามดูจิตและศึกษาจิตในทุกแง่มุม จนเกิดความรู้แจ้งจิตเห็นแจ้งจิตตามจริงจนหมดความสงสัยเรื่องจิตเพราะมีความรู้เรื่องจิตในระดับเห็นแจ้งแทงตลอด กระบวนการอย่างเงี้ยเขาเรียกเจริญวิปัสสนาไม่ใช่ดูเฉยๆดูเฉยๆไม่มีทาง รู้ได้เลยนะดูเฉยๆไม่ได้นะ นั้นการที่คนคนหนึ่งจะหลุดพ้นเนี่ยไม่ใช่หลุดพ้นว่านั่งดูจิตแล้วหลุดพ้นดูกายแล้วหลุดพ้นแต่จะหลุดพ้นได้เพราะรู้แจ้งอริยสัจทั้งสี่ประการ ที่ยังไม่เคยรู้ และการรู้แจ้งอริยสัจสี่ประการจะต้องเกิดขึ้นเพราะการเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนาจะต้องถึงพร้อมด้วยสองสิ่งคือหนึ่งจิตต้องมีคุณภาพ มีความเหมาะควร ที่จะนำไปใช้เจริญวิปัสสนา มีความเหมาะควรต้องเป็นยังไงใสดีสะอาดดีบริสุทธิ์ดีอ่อนโยนดีเบาบางดี ตั้งมั่นดีแข็งแรงดีนี่คือจิตที่มีคุณภาพแล้วเอาจิตอย่างเงี้ยไปศึกษาสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ศึกษา ท่านให้ศึกษาอะไรให้ศึกษาต่อกายเวทนาจิตธรรม แล้วทำไม ท่านบอกให้เอาสติไปตั้งอยู่ต่อกายเวทนาจิตธรรมล่ะก็เพราะว่าการจะศึกษาจนรู้แจ้งได้เนี่ยมันต้องเห็นของจริงจึงต้องเอาสติไประลึกต่อของจริง เพื่อเห็นของจริง นะของจริงที่ต้องไปเอาสติไปตั้งอยู่ก็คืออะไรของจริงคือกายเวทนาจิตธรรมสี่ตัวต้องตั้งอยู่ของจริง เพื่อเห็นของจริงมีของจริงให้ดู พอเห็นของจริงแล้ว ให้ทำการศึกษาต่อของจริงจนเข้าใจแจ่มแจ้งแต่ของจริงนั้นทุกแง่มุม จึงชื่อว่ารู้แจ้งกายรู้แจ้งเวทนารู้แจ้งจิตรู้แจ้งธรรม และถ้ารู้แจ้งสี่ตัวสำเร็จเมื่อนั้นผลแห่งการรู้แจ้งจะคลอดออกมาเป็นความรู้เรื่องอริยสัจทั้งสี่ประการ อันนี้คือ ข้อของคนจะหลุดพ้นได้เนี่ยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันหลุดพ้นได้ด้วยมิติเดียวคือเห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ประการไม่ใช่เพราะว่าดูจิตแล้วหลุดพ้น นะ คนละอย่างกัน